และนี่คือของสมน้ำหน้าคุณ เอาล่ะ มาดูกันเลย นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมโอเค นี่ ชีแค่ชาเขียว เป็นของสมน้ำหน้าคุณอย่างแรกเลยที่คุณอยากแดกมัน แต่แดกไหม ไม่แดกหรอก ใช่ รู้ว่าคุณอยากแดก แต่มึงต้องไปซื้อเองนะโอเค แกะ แกะไม่ออก ช่างมันเถอะ โอเค อย่างที่สองนี่ เห็นไหมนี่ บิสกิตไม่เคยกินใช่ไหมเออใช่ผมก็ไม่เคยกิน แต่คูริโกะโคยควยทุยไม่ใช่ นี่ข้างในก็เป็นแบบนี้ เอ๊ะผมกินไปแล้ว อ่านี่ของสมนาคุณนะ โอเค เราก็จะมาแกะให้ดูกัน เปิดไม่มาอย่าวางกล้องดีวะ นี่แกะโอเค เราได้ส่วนหนึ่งมาแล้วนะ ค่ะนี่ต้องแกะสองไอโอ้ โอเคเราจะดูมา นี่คือแค่ชาเขียวที่คุณอยากแดก เอาล่ะเราจะมาแกะกัน อืม อืมเอาล่ะได้แล้วชาเขียวอย่างขั้นเทศ เอาล่ะเราจะกินมันสามสองหนึ่งกับ อืม อร่อยเลย